มาแล้วครับวันนี้มาไลฟ์คุยกัน เกี่ยวกับข่าวที่มาเมื่อวานนี้ครับ ข่าวจากกระทรวงการคลังนะครับ ก็ เนื่องจากเป็นข่าวก็ต้องเอามารายงานกันก่อน หรือว่ามาพูดคุย กันไว้ก่อน นะฮะ เพื่อ อะไรเพื่อที่จะได้ ทำความเข้าใจเตรียมพร้อมหรือคอยดูติดตามข่าวกันต่อไปนี่เป็นข่าวสารบ้านเมืองเกี่ยวกับเรื่องสุรา เขาก็มีคนที่เขาจะไลฟ์ กันทุกวันเกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมืองแต่เรา จะคุยเฉพาะเรื่องของสุราเท่านั้นนะครับ ก็นี้เป็นข่าวจากกระทรวงการคลังก็ปลัดกระทรวงการคลัง ท่านใหม่เพิ่งจะเป็นเมื่อต้นเดือน ตุลาคมนี้ แล้วก็ท่านก็มีพื้นฐานมาจากนักวิชาการ เลยคิดว่าท่าน คงจะสามารถ นะครับแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ให้กับประเทศด้วยมาตรการของรัฐที่เขากำลังพูดถึงกันอยู่ตอนนี้ นะครับสำหรับท่านปลัดกระทรวงการคลังท่านนี้ก็คือท่าน ลวรณ นะครับท่านลวรณแสงสนิท มาดูกันนะครับเราทำความรู้จักกับท่านลวรณแล้วเดี๋ยวมาดู ข่าว ที่ท่านได้ เปิดเผยกันเมื่อวานนี้ ก็เพิ่งจะได้เห็นข่าวกันมา เเมื่อวันวันหนึ่งนะฮะ ประวัติของท่านก็ ท่านเคยอยู่กรมสรรพสามิตเป็นอธิบดีกรมสรรพสามิตแล้วก็ได้ ย้ายมาเป็นอธิบดีกรมสรรพากรนะครับก็อยู่ในแวดวงของกระทรวงการคลังแต่ว่า ท่านเติบโตมานี่ จากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังแล้วก็เป็นสายวิชาการนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็น อะไรนะเรียกผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก่อนที่จะมาเป็นอธิบดีสรรพสามิตแล้วก็สรรพากร ก็ ดูนะครับว่าประวัติท่านไม่ธรรมดาเลยนะครับมาจาก เป็นครอบครัวของเป็นบุตรชายของท่านพลเอกวิโรจน์แสงสนิทซึ่งเป็นอดีต ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเลยนะครับแล้วก็ เคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม อันนี้คือคุณพ่อนะครับก็คือพลเอกวิโรจน์แสงสนิท นะเป็นลูกชายคนที่สองจากสามคนครับ การศึกษาก็โอ้โหนะครับไม่ธรรมดานะครับเศรษฐศาสตร์จุฬา จากนั้นก็ไปเรียนปริญญาโททางด้านเศรษฐศาสตร์นี่แหละครับการวางแผน Economy and Planning นะครับที่ สหรัฐอเมริกานี่ก็ไม่ธรรมดาอีกนะครับแล้วก็มาทำงานในกระทรวงการคลังนะฮะ จนเติบโตขึ้นมาตอนนี้มาเป็นท่านปลัดกระทรวง ก็คือตำแหน่งข้าราชการที่สูงสุดในกระทรวงแล้วนะครับ แล้วท่านก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับ เมื่อ ยี่สิบเก้า ก็คือเมื่อวานสินะ ว่า ได้ปรึกษากับ กรมศุลกากรและก็กรมสรรพสามิตสองกรมนะครับ เอ่อ หนึ่งธันวาหมายความว่าไง คือจะเปิดมาตรการหนึ่งธันวาทันไหมเนี่ยนะฮะให้หนุนท่องเที่ยวนะครับเป็นมาตรการหนุนท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วถูกไหมครับ ทางรัฐบาลก็มีนโยบายแบบนี้ทางกระทรวงการคลังก็สนองนะครับว่าจะ มีการทำยังไงให้กระตุ้นเศรษฐกิจก็ จะทำอย่างนี้ครับอันที่หนึ่งก็คือ ยกเลิก การ ให้ภาษี ปลอดภาษียกเว้นการเว้นภาษีนะยกเลิกการเว้นภาษีงงไหมคือปกตินะนะครับมาดูภาพนี้ครับก็คือร้านค้าดิวตี้ฟรีในสนามบินนะครับปกติแล้วเนี่ย สมมุติว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศครับ เราก็จะไปซื้อเหล้ามาหนึ่งลิตร หนึ่งขวดหนึ่งขวดหนึ่งลิตร เขาอนุญาตให้ได้หนึ่งลิตรนะครับ จะเป็น ปลอดภาษีก็คือจะไม่เสียภาษีขาเข้าก็คือคุณเนี่ย ซื้อเหล้ามาหนึ่งขวดจากดิวตี้ฟรีที่ต่างประเทศไม่เสียภาษีแล้วก็นำเข้ามาถึงประเทศไทยได้หนึ่งขวดหนึ่งลิตร ไม่ต้องเสียภาษีเพราะนั้นจะเห็นว่าเหล้าที่อยู่สนามบินเนี่ยเขาก็จะขายกันเป็นขวดลิตรครับก็ไม่มาขายเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหมเพราะว่าเขาให้โควต้าหนึ่งลิตรกันนานาชาติเลย เสร็จแล้วเราก็ซื้อ มาถึงสนามบินนะครับ มาผ่านด่านศุลกากรก็ยกให้เขาดูหนึ่งพาสปอร์ตหนึ่งคนได้หนึ่งลิตรไม่ต้องเสียภาษี ศุลกากรก็คือภาษีนำเข้า นะ แล้วก็ ถ้าไม่ซื้อจากต่างประเทศก็เข้ามาที่สนามบินปุ๊บพอลงสนามบินที่ประเทศไทย ก็จะมีร้านค้าปลอดภาษีนะครับลูกค้า ประชาชนหรือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาสู่ประเทศไทยก็จะแวะซื้อ เหล้ามาสักขวดหนึ่งหนึ่งลิตรเพื่อเอามาบริโภคในประเทศก็จะไม่เสียภาษีใช่ไหมก็จะซื้อจากร้านดิวตี้ฟรีในสนามบินแล้วก็ถือออกมาได้หนึ่งขวดเช่นกัน ทีนี้เขาก็จะยกเว้นตรงนี้หมายความว่าไงต่อไป นี้นะครับถ้ากฎหมายนี้ออกมาก็คือจะต้องกรมศุลกากรก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะเขาเป็นคนตรวจขาเข้านะครับก็เป็นคนตรวจ เราเราเรียกว่าด่านอะไรด่านศุลกากรนะครับผ่านจากตม.มาแล้วเนี่ยก็จะผ่าน ศุลกากรแล้วก็จะต้องเอาไปดีแคลร์ ถ้าหากว่าคุณซื้อมาคุณก็บอกว่านี่หนึ่งขวดไม่เสียภาษีคุณก็ถือเข้ามาเลยแต่ต่อไปนี้เขาจะเก็บแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ซื้อนะครับเพราะว่าซื้อแล้วต้องมาเสียภาษีอันนี้เป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงก็คือให้ ลูกค้าเอ่อนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยก็ไม่ต้องมาซื้อตรงนี้ แล้วก็เข้าไปซื้อในประเทศ นะ ไปจับจ่ายภายในประเทศไม่ใช่ไปซื้อแล้วเงินไปเข้าอยู่ที่ร้าน Duty Free นะครับตรงนี้เขาบอกว่าเขาคุยกับร้าน Duty Free ก็คือ King Power แล้ว คุยกับการท่าอากาศยานแล้วนะครับก่อนที่จะมาปรึกษากับกรมศุลกากรเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นกรมศุลกากรต้องไปออกระเบียบตรงนี้ว่าถ้าใครถือเหล้าเข้ามาหนึ่งลิตรฉันก็จะเก็บภาษีแล้วไม่ไม่ว่าจะแค่ หนึ่งขวดหรือกี่ขวดก็ตามฉันจะเก็บภาษีแล้วนะ อันนี้ เพื่ออะไรเพื่อให้ คนนักท่องเที่ยวเข้ามาก็จะได้ไปซื้อเครื่องดื่มในประเทศไม่ได้มาซื้อตอน สนามบินปลอดภาษีผมก็ยังคิดว่าเอ๊ะ ประโยชน์ของ King Power เขาก็จะหายไปนะเพราะว่าลูกค้าก็จะไม่ซื้อแต่เขายังขายขาออกได้ก็คือลูกค้าก็จะซื้อขาออกไป ต่างประเทศได้แต่ว่าขาเข้าเนี่ยก็จะขายไม่ได้ละ ตรงนี้ก็น่าสงสัยอยู่เหมือนกันว่าเขาจะยอมไหมเพราะว่าเขาเป็นผู้มีอำนาจ <laughs> ในประเทศนี้นะเขาถึงได้ประมูลได้ทุกครั้งอ่ะอืมไอ้เรื่องนี้ก็ไม่ขอแตะต้องนะเพราะว่าเราไม่รู้ตื้นลึกหนาบางเท่าไหร่ไม่ได้อยู่ในวงการนะครับ ก็ถือว่า สิ่งที่ประชาชนรับรู้ก็คือมี รายเดียวที่สามารถประมูลได้ ในสนามบินนะ ยกพื้นที่ไปเลยทุกสนามบินในประเทศก็รับไปหมดเลยนะครับที่เป็นร้านค้าปลอดภาษีครับ อ่ะ นี่คือมาตรการที่หนึ่งนะครับประเด็นที่หนึ่ง <coughs> ทำให้อะไรครับ นักท่องเที่ยวหรือคนทั้งหลายแหละที่กลับมาจากต่างประเทศก็ต้องมาซื้อ เหล้านะครับ ก็ต้องมาซื้อเหล้าที่ในเมืองไทยอ่าก็มีคอมเมนต์มาแล้วทาง YouTube นะครับโอ้เริ่มเทิมเลยผมไม่ได้ปรับให้มันตัวเล็กนะ บอกว่ากำลังคิดอยู่เลยว่า จะนำเข้าจาก เสียใจก็คือเหล้าจากประเทศลาวนะจะนำเข้ามา อันนั้นก็ไม่เสียภาษีเหมือนกันนะเพราะว่า เป็นประเทศที่เราเรียกว่า อ่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับเราอยู่ใน เอ่อเราอยู่ในไอ้นั้นด้วยกันอยู่ในอาเซียนแล้วก็จะเป็น ส่วนที่ปลอดภาษี อัฟตาอะไรพวกนี้แหละก็คือมีการยกเว้นภาษีก็ทำให้เราสามารถนำเหล้าเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยได้โดย ไม่เสียภาษีนำเข้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะเรื่องนี้คนละประเด็นกันแต่ว่าถ้าคุณซื้อจากด่านเข้ามานะดูดีๆนะคุณซื้อจากด่านเข้ามาก็ได้แค่หนึ่งลิตรเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าคุณนำเข้ามาขายคุณก็เสียภาษีนำเข้าแล้วมาดูยกเว้นอีกทีหนึ่งไอ้เรื่องพวกนี้ก็ลองติดต่อทางทางด้านศุลกากรที่ นำเข้าผ่านด่านมาเพื่อจะจำหน่ายในประเทศนะผมว่าก็เป็นไปได้นะครับตรงนี้เพราะว่าเราเป็นประเทศ ในอาเซียนด้วยกันที่มีเรื่องของข้อตกลงทางการค้ากันอยู่แล้วนะครับ อ่า <coughs> ประเด็นที่สองนะครับวันนี้ก็คงจะคุยไม่เยอะหรอกเพราะว่ามีสองประเด็นที่ทาง กระทรวงการคลังโดยท่านปลัดกระทรวงเนี่ยได้คุยไว้ก็ ประเด็นของการปรับโครงสร้างภาษีตรงนี้เราเคยไปนั่งคุยกันนะที่ กรมสรรพสามิตเขาจัดสัมมนาแล้วเราก็มีการพูดคุยแล้วก็เลย เอ่อได้นำเสนอไปว่าโครงสร้างภาษีบ้านเราเนี่ยแปลกๆนะแปลกๆมากแล้วก็แพงมากด้วยถ้าหากว่าท่านปลัดกระทรวงท่านปลัดลวรณเห็นว่า เออมันแพงจริงๆอ่ะแล้ว เพราะว่าท่านก็เคยอยู่กรมสรรพสามิตนะแล้วก็หาวิธีทำให้ มันถูกลง เพื่อให้กระตุ้นการจับจ่ายนะให้คนซื้อเหล้าได้ในราคาที่ถูกนะแต่ประเด็นนี้ก็เกรงว่าพวกม็อบรถเข็นเนี่ยจะออกมาเดี๋ยวก็จะมาออกมาคัดค้านอีกว่าเฮ้ยลดภาษีแล้วจะทำให้คนดื่มมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นหน้าที่ของเขาแหละเป็นงานของเขาที่เขาจะต้องออกมาต้าน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นเพราะว่าข่าวมันเพิ่งมาวันเดียวก็คือเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเก้าเนี่ยเขาเพิ่ง ออกข่าวมาว่าเขาจะปรับโครงสร้างโดยที่เขายังไม่บอกด้วยว่าเขาจะลดมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวถ้าเกิดเข้าไปทำมาแล้วเนี่ยออกมาเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยก็น่าจะมีคนออกมาค้านแหละเป็นพวกที่ นะ รับงบประมาณเอามาค้าน ในเรื่องของเหล้าได้ทุกเรื่องนะครับอันไหนที่จะทำให้เหล้าขายดีขึ้นก็จะต้องออกมาช่วยกันค้านเป็น เป็นงานของเขาอ่ะ <coughs> เป็นไงครับวันนี้อยู่ๆมาไลฟ์ก็จะมีคนไม่ทันเห็นครับไม่เป็นไรก็นี่เรา เป็นข่าวครับเราก็ต้องเอามาคุยกันไว้ก่อนก็แบบกระชับเพราะว่ามีคนมาบ่นผมเหมือนกันว่าพูดเยอะพูดซ้ำพูดยาวอย่างเงี้ยนะก็อยากให้ไปฟัง Zero Talk หรือไปฟังช่อง YouTube คนอื่นบ้างเขาก็พูดกันทีละครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง ยาวๆเยอะๆเหมือนกัน คนก็ยังดูนะครับถ้าถ้าคุณทนดูไม่ไหวก็ไม่ต้องดูครับ <coughs> อันนี้เราก็พูดกระชับที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะครับ เพราะว่าต้องปูพื้นข้อมูลต่างๆครับคนที่ฟังไม่รู้เรื่องจะได้ เข้าใจครับ <coughs> ต่อไปนะครับก็เป็นประเด็นที่เขาจะอะไร ลด ภาษีนะเพื่อให้เกิดการกระตุ้นนะครับจับจ่ายใช้สอยซื้อเหล้าในประเทศเขาจะลดยังไงก็มาดูนะครับ พิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตอันนี้เป็นเรื่องที่มีอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ปี หกสิบเขากำหนดอัตราภาษีเอาไว้แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะลดเนี่ยคุณก็ต้องมาแก้กฎกระทรวงนะครับการแก้ไขกฎกระทรวงเนี่ยมันก็เหมือนกับการ ออกกฎหมายเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการรับฟังความคิดเห็นอีกนะครับพอเอาไปขึ้นเว็บรับฟังความคิดเห็นก็จะมี การเกณฑ์ เกณฑ์คนมากดไลค์กด unlike กดไม่ชอบกดต่อต้านนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติคอยดูกันก็แล้วกัน นะกฎกระทรวงนี้จะต้องได้รับการแก้ไขเพื่อถ้าเกิดจะมีการเปลี่ยนโครงสร้างภาษีแล้ววันนี้เราเคยพูดกันมาอยู่แล้วก็อยากจะให้ดูว่าโครงสร้างภาษีปัจจุบันมันเป็นยังไงกัน มันแปลกๆอ่ะนะมันแพง อ่าอย่างเช่นสุราขาวเนี่ยซึ่งเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่มอมเมาประชาชนนะจนเครียดกินเหล้าก็คือสุราขาวตัวนี้ที่เขาโฆษณาเนี่ย จะเห็นว่าภาษีนี่ถูกที่สุดในบรรดาชาวบ้านชาวช่องเลยนะ ตามมูลค่า สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ต่อลิตรแอลกอฮอล์บริสุทธิ์เนี่ย <coughs> เอ่อ ตอนนี้สุราชุมชนของชาวบ้านชาวช่องเนี่ยที่เป็นสุราชุมชนที่ผมจั่วหัวข้อเอาไว้ว่าเป็นการลดภาษีสุราชุมชนเนี่ย ก็คือคาดเดาอ่ะเพราะเขาบอกว่าจะกระตุ้นให้เกิดการซื้อสินค้าของไทยก็ต้องลดภาษีตรงนี้ใช่ไหมถ้าลดภาษีสุราขาวแล้วใครที่ได้ประโยชน์ครับ อ่าก็เป็นรายใหญ่ที่ผลิตสุราขาวแล้วก็สุราชุมชนครับก็ได้ด้วยเพราะว่าเป็นอัตราเดียวกันครับ สุราชุมชนตอนนี้ก็มีจำนวนมากขึ้นมีรายรายผู้ผลิตจำนวนมากขึ้น วันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มมีงานของสมาคมนะครับสุราท้องถิ่นไทยที่ เดอะวันรัชดานะครับอยู่หลังเอสพลานาด ที่รัชดาภิเษกแวะไปดูกันได้นะครับก็ จะเห็นว่ามีผู้ประกอบการเนี่ยสุราชุมชน จำนวนมาก นี่ยังมาไม่หมดนะครับเพราะว่าบางรายเนี่ยก็ติดงาน ติดการผลิตบ้างติด งานต่างๆบ้างเพราะว่าตอนนี้มีงานออกร้านกันทั่วประเทศเลยจัดกันเยอะมาก ก็มาไม่ได้เป็นบางรายก็จะอยากพา เชิญชวนให้ไปดูกันว่ามันตอนนี้มีเยอะกันขนาดไหนนี่ขนาดมาไม่ครบนะ แล้วเขาก็เสียภาษีในอัตรานี้เพราะว่าเขาเป็นสุราขาวนะครับสุรากลั่นนะครับ แต่ถ้าอีกคุณจะไปทำเป็นสุราสีนะครับสุราอย่างอื่นเนี่ยเขาเรียกสุรากลั่นอื่นเนี่ยก็จะภาษีแพงขึ้นสิบเท่าครับ <coughs> เนี่ยฮะ สิบเท่าทีนี้ ก็ทำไม่ได้อีกเหมือนกันเพราะว่าต้องเป็นโรงใหญ่นะครับโรงเล็กเนี่ยทำไม่ได้เขามีกีดกันอยู่ที่ สามหมื่น ลิตร ไปจนถึง เก้าหมื่น ลิตรต่อวันนะครับ สามหมื่น ลิตรก็คือพวก ยินลัมวิสกี้นะครับ ยิน วิสกี้ยินอะไรนะแต่ถ้าเป็นวอดก้าเนี่ยจะต้อง เก้าหมื่น ลิตรต่อวัน อ่ะส่วนเบียร์ก็เออแปลกๆเหมือนกันคือ ดีกรีต่ำแต่อัตราภาษีนี่สูงมากเพื่อที่จะคำนวณแล้วได้ภาษีออกมาเยอะนะเพราะว่าเบียร์ดีกรีมันต่ำไงก็เลยเอาอัตราละสี่ร้อยสามสิบคูณดีกรีที่มันต่ำอยู่แล้วสมมติห้าดีกรีเนี่ย <coughs> ห้าดีกรีแล้วมาคำนวณไอ้สี่ร้อยสามสิบก็จะได้ ภาษีเข้ารัฐทีนี้ถ้าเขาปรับแล้วไม่รู้เขาจะปรับอะไรบ้างเนื่องจากข่าวนี้ยังไม่มีรายละเอียดว่าจะลดอะไรบ้าง จะปรับอะไรบ้างแล้วก็มาลองเดากันแล้วกันว่าเบียร์ไม่น่าจะลดใช่ไหมเพราะว่า จะทำให้ราคาเบียร์ถูกลงแล้วก็ ภาษีได้น้อยลงแต่ตัวหลักที่จะได้ประโยชน์กับเจ้าสัวก็น่าจะเป็นสุราขาวเนี่ยก็อาจจะลดแล้วก็จะทำให้สุราชุมชนเนี่ย ได้อานิสงส์ไปด้วย ก็ไม่รู้ว่าช่วยใครนะแต่ว่ามันเป็นเรทเดียวกัน ส่วนไวน์ก็ไม่คิดไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไวน์ที่เป็นไวน์องุ่นในประเทศเนี่ยมันก็มีไม่กี่รายเองแล้วก็เสียภาษีในอัตราเดียวกับไวน์ต่างประเทศถ้าเขาลดเนี่ยไวน์ต่างประเทศก็จะถูกลงด้วยแต่ตอนนี้มันทำให้ไวน์เนี่ยเป็นสินค้า luxury สินค้าฟุ่มเฟือยมันไม่น่าจะ แพงขนาดนี้อันนี้เราพูดกันมาจนเยอะแยะมากมายแล้วสมาชิกเพื่อนที่มาฟัง คลิปนี้อยู่นะครับก็กลับไปหาดูได้ในเรื่องของ ที่ผมพูดเรื่องของภาษีมีเรื่องภาษีไวน์ภาษีอะไรต่างๆเนี่ยบ่อย แล้วก็ยังมีการเปิดช่องไว้สำหรับไวน์ที่มีส่วนผสมองุ่นก็คือเป็นไวน์ผลไม้ ที่ทำหน้าตาให้มันเหมือนไวน์องุ่นแค่ใส่ผลไม้ไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เข้าไปนิดนึงแล้วก็ ทำฉลากอะไรต่างๆให้เหมือนไวน์องุ่นก็จะเสียภาษีถูกลงนะเพราะว่ามีผลไม้อื่นมาผสมนะแต่มันก็ไม่เข้าท่านะก็ทำให้ไอ้ไวน์พวกนี้ เต็มท้องตลาดไปหมดว่าแล้วเวลาที่เราไปซื้อเราก็ไม่รู้ว่าเราจะซื้อตัวไหนดี ตัวไหนเป็นไวน์จริงตัวไหนมีผลไม้ผสมเนี่ย หรืออาจจะไม่ใช่ มีผลไม้เลยก็ได้เพราะว่า เอ่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแทบจะไม่มีผลเขาไม่ได้กำหนดเปอร์เซ็นต์ไง เอาละอันนี้ก็พอคร่าวๆว่าเขาจะต้องปรับอัตราภาษี สุราอย่างที่เขาบอกเนี่ยนะเราก็ต้องคอยดูกันนะว่าว่านี่เป็นการโยนหินถามถนนหรือเปล่านะโยนหินทำถนนหรือเปล่าก็คือถามทางว่าเฮ้ยจะเป็นไปได้ไหมแล้วก็เวลาที่มีกระแสต่อต้านออกมาโวยวายโวยวายเขาก็จะเงียบไปอย่างเช่นเรื่องของการ ทำอะไรนะ การเพิ่มลดภาษีไวน์อะไรต่างๆจำไม่ได้แล้วนะตอนนั้นที่ผมเคยโวยไปทีหนึ่งแล้วมันก็เงียบไปนะครับ ตอนนี้ก็นะต้องรอดูว่าท่านปลัดลวรณเนี่ยท่านจะเดินหน้าไปได้ถึงขนาดไหนโดยที่จะต้องมีการแก้กฎหมายแล้วเวลาแก้ก็ต้องไปรับฟังความคิดเห็นอีกนะเพราะว่าการแก้ภาษีอัตราภาษีสุราเนี่ยมันเป็นการแก้กฎกระทรวงเนี่ยนะครับตัวกฎกระทรวงเนี่ยมันจะต้องออกมาโดยรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังจะเป็นผู้เซ็นนะครับก็คือท่านลวรณจะต้องเสนอเรื่องให้รัฐมนตรีคลังตอนนี้ใครอ่ะ <laughs> ตอนนี้ใครอ่ะนายกเศรษฐาใช่ไหมเป็นรัฐมนตรีคลังเองอ่ะโอเคก็เป็นนโยบายที่นายกเศรษฐาเป็นคน กำหนดอ่ะว่าอยากจะให้สนับสนุนใช่ไหมการ กระตุ้นเศรษฐกิจอ่ะอ่านี่ก็เป็นมาตรการหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจคนจะได้จับจ่ายใช้สอย นะกินเหล้าให้มากขึ้นก็จะโดนสสแล้วก็พวกต้านเหล้าเนี่ยออกมาโวยวายสักพักหนึ่งแหละคอยดูเดี๋ยวจะมาเพราะว่า ถ้าไม่ออกมาเดี๋ยวถือว่าไม่ทำงานนะจะ เลี้ยงไว้เปลืองข้าวสุกเพราะว่าข้าวสุกที่ให้ไปเนี่ยก็เป็นข้าวสุกราคาแพง ที่เก็บมาจากภาษีของประชาชนที่ซื้อเหล้ายานี่แหละก็บุหรี่ด้วยก็คือเก็บมาจาก ภาษีเพิ่มนะครับที่มาจากภาษีสรรพสามิตทั้งหลาย โดยที่มาจากสุรากับบุหรี่เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์นะให้หน่วยงานนี้แล้วเอาไปแจกให้องค์กรต่างๆพวกนี้ องค์กรต้านเหล้าก็คอยดูครับเดี๋ยวเขาต้องออกมาแน่ วันนี้ก็มาคุยกันแบบสั้นๆนะครับประมาณตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วยี่สิบ สิบนาทีเท่านั้นสิบกว่านาทีเท่านั้นเองแต่ว่าสรุปว่าเนื้อหาเป็นแบบนี้ก็คือยังออกมาไม่ชัดเจนนะครับว่าจะแก้ไขอะไรอย่างไรแต่ที่แน่ๆก็คือถ้าเกิดประกาศใช้แล้วเนี่ยมันเป็นแค่ประกาศของ อ่า ประกาศของ กรมศุลกากรที่ว่าจะ เก็บ นะหรือยกเลิก ภาษีสินค้าทันบน คลังสินค้าทันบนหมายความว่าถ้าคุณถือเหล้าเข้ามาคุณต้องเสียภาษีนะ และ เ เพื่อให้คุณมาซื้อเหล้าที่เราจะลดภาษีในประเทศก็ไม่รู้ว่าจะลดกันเท่าไหร่โดยจะทำได้เมื่อไหร่เพราะต้องมีการแก้ไข กฎกระทรวงเพราะว่ากฎกระทรวงมันกำหนดเป็นอัตรานะ กฎกระทรวงกำหนดพิกัดพิกัดอัตราภาษีฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนต้องไปแก้ที่กฎกระทรวงก็หาว่าผมพูดซ้ำพูดซากใครทนฟังคนพูดซ้ำ ไม่ได้ก็ไม่ต้องฟัง <laughs> เอาละวันนี้ก็พอดีครบเวลาตามไม่ได้ เอ่อไม่ได้กำหนดว่าจะต้องพูดเท่าไหร่แต่เนื้อหามันมีแค่นี้เองนะเขาออกมาพูดประมาณเท่านี้เองสองประเด็นแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนเพราะนั้นพวกเราจะต้องตามกันต่อไปว่า เรื่องนี้มันจะไปได้ถึงไหน มันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ทันไหมในขณะที่ นายกรัฐมนตรีนะครับเขาก็ต้องการให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจนักท่องเที่ยวจีนก็ไม่มากันแล้วมากันน้อยแล้วนักท่องเที่ยวฝรั่งเข้ามาก็ต้องการที่จะดื่มนะจะดื่มแล้วราคามันมันไม่ชักจูงนะครับเมื่อเทียบกับราคาในประเทศเพื่อนบ้านหรือราคาที่ ในยุโรปในญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ค่าครองชีพเขาแพงกว่าแต่ราคาเหล้าเขาเทียบกับค่าครองชีพแล้วถูกกว่าเนี่ยเป็นมันมัน มันในเมื่อก๋วยเตี๋ยวทางนี้ราคาแค่ สามสิบห้าสิบ บาทแต่นะเท่าเท่ากับเบียร์หนึ่งกระป๋องเนี่ยมันก็ไม่ ไม่สอดคล้องเพราะฉะนั้นเราต้องคอยดูกันต่อไปครับฝากพวกเราช่วยติดตามแล้วก็ถ้าเราได้ข้อมูลอะไรต่างๆมาเราก็จะมาไลฟ์พูดคุยกันแบบนี้เช่นเดิมนี่ก็คือการไลฟ์ข่าวสารนะครับ ไม่ใช่เนื้อหาวิชาการถ้าเป็นวิชาการตอนนี้ก็จะทำเป็นคลิป คลิปเพื่อที่จะได้หาได้ได้ง่ายๆไปดูใน YouTube แต่ตอนนี้เราไลฟ์ไปทั้งสองช่องทางแต่วันนี้คนอื่นยังมาไม่ทันเพราะว่าหลายหลายคนที่ดู ผมเนี่ยวันนี้ไปจัดบูธอยู่ที่งาน ที่จะมีในวันพรุ่งนี้หนึ่งถึงสาม นะครับ หนึ่งถึงสาม เขียนให้ตรงนี้ดีกว่า ธันวาคมนะ ที่เดอะวันรัชดา เดอะวันรัชดาอยู่แถว นะสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ศูนย์วัฒนธรรม แล้วก็เดินข้ามถนนไปฝั่งเอสพลานาดอยู่ด้านหลังนะครับ ก็ไปเยี่ยม ทักทายเพื่อนฝูงในวงการ ผมจะไปออกบูธให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการผลิตการ ทำเหล้าด้วยที่ ในงานนี้ทั้งสามวันแต่จะไม่ได้อยู่ทั้งยาวๆหรอกเขางานเขาเลิกตั้งเที่ยงคืนอยู่ไม่ไหวนะ ก็อยู่สัก สองสาม ชั่วโมงแล้ว เหนื่อยก็กลับบ้านครับผม คุณคนแก่แดดสวัสดีนะครับก็ มาทักทายกันอยู่เรื่อยๆนะครับ หวังว่าจะได้เจอที่เชียงใหม่นะครับ วันที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็แวะ มาทักทายกันที่จะไปดูโรงเหล้า อสุราครับ เห็นคุณว่าจะไปนะ ใคร ใครที่สนใจนะ โรงเหล้าอสุราเขาจะเปิดให้เข้าชมเฉพาะที่ไปกับผมเท่านั้นในวันที่ สิบเอ็ด นะครับ เดือน ธันวาคมนี้ก็คือจะเกิดขึ้นในอีกไม่ กี่วันนี้แล้วนะครับ โอเค วันนี้สวัสดีทุกท่านแล้วหวังว่าจะได้ไลฟ์กันในช่วงวันที่หนึ่งถึงสามนี้วันใดวันหนึ่ง หรือทุกวันที่เดอะวันรัชดาแล้วเจอกันนะครับที่นู่นครับ โอเค